แฟนผมนอนติดเตียงมาหนึ่งปี แล้วมาทานหมดแค่ห้ากล่องลุกขึ้นมาเดินได้ แล้วก็กินมาอีกห้าซองลุกแล้วก็เดินทั่วเลย แล้วกินมาอีกห้าซองไปทำงานได้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ที่จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับลูกค้าท่านหนึ่ง ซึ่งเดินไม่ได้นอนติดเตียงมาเป็นปีแล้ว หลังจากสั่งดีบูลมาดูแลสุขภาพ ปัจจุบันนี้สามารถเดินเหินไปมาได้ เดินอยู่ในสวนยางได้เดินรอบบ้านได้ ดูแลสามีและลูกได้นะครับ เรามารู้จักลูกค้าท่านนี้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับคุณ
ครับสวัสดี
ค่
ป้า
ครับ
ะ
คุณลุงคุณป้าชื่ออะไรครับ
ผมชื่อทันครับครับ
ฉันชื่อสมควรบุรีคำ
คุณลุงเล่าอาการของคุณป้าก่อนที่จะมาทานดีบูลซิว่าอาการหนักหนาสาหัสประมาณไหนเชิญครับ
ครั้งแรกอ่ะก็นอนติดเตียงครับทำอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้จะล้างถ้วยล้างชามยกขันน้ำยังไม่ไหวเลยครับนอนอย่างเดียวเลยเป็นปีอะครับถ้าอากาศเย็นๆแบบนี้นะยิ่งปวดเข้ากระดูกเลยพอปวดแล้วต้องรอให้แดดออกก่อนถึงจะขยับตัวได้บุญของผมไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ในเพจก็ดูมานานเหมือนกันนะก็ไม่กล้าสั่งกลัวจะโดนหลอกมั่งอะไรมั่งนะเห็นว่ายายนี่ทนไม่ไหวแล้วอ่ะผมก็ทำงานด้วยแล้วกลับมาก็ต้องมาหุงหากินเองก็ไม่ไหวนะผมก็ตัดสินใจสั่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาให้รับประทานกินหมดกล่องแรกตื่นเช้ามาบรรเทาลงเลยไม่ค่อยปวดทานต่อเนื่องมาปรากฏว่าเดินแกเดินออกจากห้องไปผมงงเลยเอ๊ยยังไงกันเนี่ยจะเข้าท่าแล้วเนาะคุ้มเกินคุ้มครับ
อืม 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 เกินคุ้ม
ผมสั่งยาหลายขนาดเลยโอ้ยสั่งมายาสั่งมาไม่ใช่น้อยที่เขาว่าตรงไหนดีๆที่สั่งมาให้ทานชุดหนึ่งห้าพันผมยังสั่งนะก็บรรเทาไปวันๆกินวันนี้บรรเทาวันนี้
เนาะอืม อืม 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 อืม
กินพรุ่งนี้บรรเทาพรุ่งนี้พอหมดก็นอนต่อไปไม่ได้แต่ทานดีบุญไม่ใช่เบาเขาเดินได้เลย
กลับมาอ๋อ เดินได้เลยอ่ะ
ครับเดินได้เลย
เออก็เลยเนี่ยเดินมาคุยกันอยู่ตรงเนี้ยได้ปกติต้องนอนข้างใน
ต้องนอนข้างในออกจากห้องไม่ได้เลย
ชม
ขณะนี้เนาะลุกไม่ไหวแล้วนอนอย่างเดียว
ครับ อืม
อากาศเริ่มเย็นเริ่มแบบนี้เริ่มปวดเลยเนี่ยปวดไปถึงสว่างเลยทุกวันนี้ก็มีคนมาถามแล้วนะเขาเห็นคุณป้าเนี่ยเขาเขานอนอยู่ที่จริงๆเพราะคนที่ทำงานร่วมกันนะแกจะว่าเอ้าคุณป้ามาทำงานไหวแล้วเหรอผมว่าไหวแล้วพูดกันตรงๆเลยสามวันแล้วไปหักสับปะรดวันละสองเที่ยวสองเที่ยว
อ่า อืม ไม่ใช่แค่เดินได้ไปทำงานได้ด้วย
ไม่ใช่แค่เดินได้ไปทำงานแล้วด้วย
โอ้โหคุณผู้ชมครับ
ครับ
นี่คือนี่คือคำสัมภาษณ์ของลูกค้าที่จริงๆนะฮะคือผมก็ไม่ได้เมคไม่ได้เรารู้จักกันมาก่อนไหมคุณลุง
ถ้าไม่เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะเราก็ไม่รู้จักกันเลย
อืมแล้วนี่ที่คุณลุงพูดเนี่ยผมให้เงินให้ทองหรือให้อะไรคุณลุงพูดไหม
ใช่
ไม่ไม่ให้ครับผมพูดจากใจจริงแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผมยอมรับเลยยายแกนอนติดเตียงอยู่หนึ่งปีเต็มผมวิ่งทำงานคนเดียวแทบหากินไม่ทันเดี๋ยวนี้สบายครับสบายขึ้นมาเยอะครับผม
อืม อืม ถ้าให้คะแนนหนึ่งถึงสิบคุณลุงให้เท่าไหร่
ครับ ผมให้เต็มร้อยเลยครับ
ให้เต็มร้อยแล้ว
ครับผมให้เต็มร้อยเลยครับอย่างนี้เลย
โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงทันและคุณป้าสมควรเป็น
ครับ
ค่ะ
อย่างมาก ก็ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีๆ อย่างนี้ให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นสำหรับท่านผู้ชมที่ยังลังเลสงสัยมีความกังวลใจว่าผลิตภัณฑ์ดีบูลตอบโจทย์ได้หรือไม่ นี่คือตัวอย่างที่ผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากไปกว่านี้
ครับ
ผู้บริโภคสัมผัสด้วยตัวเอง คุณผู้ชมอย่าลังเลนะครับ
ครับ
ตัดสินใจนะครับ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏทางด้านล่างนี้แหละครับ ผมพร้อมรับสายคุณผู้ชมอยู่นะครับ พร้อมช่วยเหลือคุณผู้ชมให้ออกจากความทุกข์เหมือนกับคุณคุณป้าสมควรและคุณลุงทันทั้งคู่นี้นะครับ โทรมานะครับ ผมยินดีรับสายครับ โทรเลย